ไม่ทั้งสน ไม่ใส่ใจดูแลธรรมชาติ เห็นค่าห้างมากกว่าต้นไม้ ซ่อมปัญหาด้วยเงินซื้อแอร์และเครื่องฟอกอากาศมากกว่าสนใจจะแก้ที่รากทำให้ชีวิตเครียดขึ้นบวกสั้นลง ถามสั้นๆฮะ เงินล้านหรือร้อยล้านทำให้ต้นไม้ที่ถูกตัดวันนี้กลับมาพรุ่งนี้ได้ไหม นักกีฬาก็เช่นกันฮะคำว่าไม่เป็นไร สบายสบาย ได้ทำลายชีวิตได้ทำลาย potential มาแล้วหลายคน หนึ่งในนักกายภาพที่คนรู้จักมากที่สุดในเอเชียเนี่ยบอกกับ ChampJudPai ว่า แค่ดูรองเท้าเวลานักกีฬาอยู่นอกสนามก็รู้แล้วว่าดูแลตัวเองดีแค่ไหน แล้วใครจะเล่นได้นานกว่าใคร just know แต่